คุยกันค่ะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ สอบถามเรื่องราวเรื่องชีวิตประจำวันได้นะคะ ว่าข่อยเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อข่อยก็นั่งนับเงินจั่งซี้แหล้ว นั่งนับเงินจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย นั่งนับเงินจนเมื่อยก็ยังบ่รวย
<chuckles> ขนาดบายเงินซุมื้อเดะนี่
บายเงินจนมือดำซุมื้อก็ยังบ่รวยอยู่พี่น้องเอ้ย จักข่อยสิร้องเพลงอิหยังดอก
เบิ่งเล็บหนู สิบ่เฮ็ดใหม่ได้จั่งใด เบิ่งดูมันแตกว่ะ <chuckles> หนู ไป อั่น นี่มื้อ อั่น ล้างถ้วยแล้วว่าพอขึ้นพอขึ้น หนึ่งสอง
อ้ายอยากไปวัดหลวงปู่วันเสาร์รึวันอาทิตย์วะ
สาม
สิพาอ้ายนั่นไปซั้นเดะ
สี่ ผู้ใด
ยายแบงค์
โอ้
สรุปว่าเขามามื้อใดช่างเล็บนั่นน่ะ จะได้นัด
ของหมู่เอื้อยเฮ็ดวันเสาร์ก็ยังว่า
อย่าเฮ็ดวันเสาร์
โอ้เอื้อยอยู่บ่ทันได้บอกวันเอื้อยแม่นบ่ ของเอื้อยวันเสาร์
บ่
หมู่อาทิตย์เพิ่นเฮ็ดวันอาทิตย์
เอ้า มันมีจักคน คือสิหลายคนแท้
วันอาทิตย์ก็สามคนแล้วแหม วันเสาร์ก็สองคนแล้วแหม
เอื้อยกับลีบ่
เอื้อยกับอากิจ
อ๋อ
คันบ่มีผู้มาเฮ็ดอีกลีก็จั่งสิเฮ็ด
อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ
แสดงว่า แสดงว่าโทรไปถามหลวงปู่ให้เยแหน่เด้อว่า ว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์หลวงปู่อยู่บ่ เอื้อยสิพา
ต้องเอาเบอร์เนาะ ให้แม่โทร เพราะว่านำหนูบ่มี
เออ ว่าเอื้อย เอื้อย เอื้อยสิ อั่น เอื้อยสิพาเขาไป
เป็นตาได้ไปง่ายบ่จั่งซี้บ่
อืม เอื้อยเว้านะ เอื้อยเว้ามื้อเช้านี้ยายเลยว่า เอ้อ อั่น ก็สิเซาตัดอ้อยแล้วแม่ก็บ่ไปนำสูแล้ว เอาอีน้อยน้อยนั่น สูพากันไปโลด ซั้นว่า ให้มันไปนำโลดบักเว้งนั่น ให้มันไปนำโลด มันบ่ได้เฮ็ดอิหยังแล้ว ว่าซั้นว่า
อ้าว ก็ต้องไปนำตั่ว ก็
บ่เอื้อยว่าสมมุติว่า
ที่จริงก็ต้องเอาเจ้าตัวไปไงเอื้อย
บ่ สมมุติว่าเอื้อยว่าเอาไปเบิ่งให้ คือจั่งโตเบิ่งให้บักบอมจั่งซี้แหม ก็เลย อั่น ยายเลยว่าให้มันไปนำโลด ที่แรกเลาถามว่าสิไปไสนะ คันสิไป
เอ้า คือจั่งหนูเบิ่งให้อ้ายบอมก็จริง คือกรณีนั้นอ้ายบอมเลาบ่อยู่ แต่อันนี้น่ะของเลาอยู่อยู่ก็เอาเลาไปเบิ่งเอาโลด
อืม
เอ้ามียางอีกบ่นี่
ก็นั่นล่ะ ยายเลยว่าเอามันไปนำโลดว่าซั้นว่า
อืม เอาเลาไปนำโลด
มันไปนำโลดว่าซั้น เออ คันวัดหลวงปู่นี่ อยากให้ไปอยู่ซั้นว่า
อืม
เจ้าว่าหลวงปู่ใดซั้นข้อยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ซั้นดอก
เออ
จักแหล้วเนาะซั้น
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เด้อค่ะทุกคน นี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ
Hello everybody สวัสดีค่ะทุกคน
สี่สิบ
อู้
ห้าสิบ
ย ข่อยว่าอยู่
หกสิบ
ข่อยคือบ่งามปานใด เอ้า คือเป็นจั่งซี้เลีย
หกสิบ <chuckles> เจ้าไปกดอิหยัง
แค่เอฟเฟกต์ตัวนี้
หกสิบ เจ็ดสิบ
โอ้ ของเราเป็นอันนี้เนาะ บัดใดเนาะ
แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย สวัสดี ยี่สิบ คนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทาย เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้เด้อค่ะทุกคนเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้นะคะ
พู้น เห็นบ่ เข้ามามีคนมาคุยด้วยปั๊บ ๆเลย
บ่ทันได้มีอยู่
อ้าว บ่
เว้า <laughs>
มีก็มีโลดเป็นหยัง มีแล้วยังสิมาเบรกว่าบ่มีอยู่ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ย อยากนอน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่ได้ ฮ มื้อนี้ข้อยบ่ได้มากินเด้อค่ะทุกคน มื้อนี้ข้อยมาทำงาน ข้อยมานับเอาเงิน เพิ่นบอกว่านับได้เท่าใดเอาไปเลยเพิ่นว่าข้อยก็เลยมานับเอาเงินจ้ะมื้อนี้
อืม อืม
<chuckles>
นับได้นับเอา มาเด้อ มานับได้นับเอานำกันเด้อ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ข้อยอยากไปหัดเว้าภาษานี่แหม นี่แหม นี่แหม มาหย่องมาแหยงนี่ สวัสดีมันแปลว่าอิหยัง มันว่าจั่งใดซั้นเดะ เป็นหยังข้อยคืออยากเว้าภาษาเพิ่นติ ข้อยรู้สึกว่าเวลาคลิปข้อยดันมัน มันสิดันเขาเจ้า แต่ว่าคลิป อั่น คลิปที่กำลังดันอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่ฝรั่งเลยเดะนะเดะ
บ่
คอมเมนต์ บัดนี้ไปคอมเมนต์ต่อกัน
เยเยเยได้โบนัสอันนั้นบ่
อืม
อัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อือ เยก็เลยดัน ของหนูมันได้อันนี้แล้วมันเลยบ่ดัน
บ่
แม่น ของหนูได้โบนัสอันนี้ ตอนนี้หนูได้หกสิบกว่าเหรียญแล้วเดะ
นั่นแหล้ว
อืม แต่ แต่อยู่ในโบนัสนั้นน่ะ คือมันสิไปสิ้นสุดอีกจักมื้อวะ
ของเยบ่ได้เนาะ
อีกจักมื้อ เออ หนูได้นี่ล่ะมันก็เลยเงียบ
ของเยอันสี่ร้อยนี่ ของเยได้อันสี่ร้อยนี่ คัน
คันได้แบบนั้นก็ยังไค อันนี้ของหนูมันได้โบนัสยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังว่า
เอายังว่าเย ยังว่าเยลุ้นคัน คันมันดันให้นี่ เหลือจักมื้อนี่
ข้อยได้แล้วเดะนี่ สี่ร้อย
บ่รวมโบนัสแหม ไม่รวมโบนัสนะ สี่ร้อยนี่ไม่รวมโบนัส
ของหนูรวมแล้ว
บ่ เขาให้นี่คือเขาให้บ่ให้รวม
ไม่ ของหนู ของหนูไม่ได้เหมือนของพี่แหม ของหนูมันต้องได้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญพู้นเนาะ จั่งสิได้ร้อยเก้าสิบเหรียญ หนูเฮ็ดบ่ได้ดอกแปดร้อย
อืม เนี่ยเจ้าได้ยอดสูงมาแล้วเดะ
ยี่สิบ
นั่นล่ะ ข้อยเลยว่ามันเหลือจักมื้อนี่ดันให้ข้อยแหน่
สามสิบ สี่สิบ
ให้มันฮอดแหน่นี่สี่ร้อยแล้ว
ห้าสิบ
ข้อยก็สิได้แปดสิบห้าเหรียญนั่น ข้อยก็สิได้อีกหกเหรียญ
หกสิบ
หกรึแปดเกาะรึแปดเหรียญเนาะ ก็สิบวกอีกแปดเหรียญนั่น
เจ็ดสิบ
ก็สิบวกบ้านแดง
แปดสิบ
โอ๊ย
เก้าสิบ ร้อย
ใจฟู
คุณคิว อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฮัลโหล อย่างไร อะไรเนาะ บัดนี้เนาะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อค่ะ วันนี้ไม่ได้มากินค่ะ วันนี้เรามานับเงินนะคะทุกคน วันนี้เรามานับเงินค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้อิ่มแล้ว
มื้อวานคนก็เบิ่งหลายเดะ หนูขึ้นไลฟ์สองร้อยกว่า
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะ ทักทายกันค่ะ
อะ ลงมาพี้ก่อนถุง
ข้อย มื้อ มื้อวานยามมื้อ มื้อคืนข้อยก็ไลฟ์ ไอ้นิ่ม ไอ้นิ่มมันเข้ามาเบิ่งมันว่ายายเจ้าคือกินดึกแท้
อืม
อืม มันสิอ้วนเดะว่าซั้น
<chuckles>
ข้อยก็กินจั่งซี้ซุมื้อ
มันไม่ทันแล้วบอกนะ
เออ บอกมันอยู่ว่ามันบ่ทันแล้ว บัดนี้ อั่น
คุณ คุณออมทรัพย์ อิหยังจอบ คือหยัง สวัสดีฉันคือชาวอินโดนีเซีย Hello อินโดนีเซีย Hello เอ่อ I Thailand นะคะ I Thailand Welcome to Thailand นะคะทุกคน Hello วันนี้มานับเหรียญนะคะทุกคน
เอ้า มันคือโยกแท้นะเรีย
<chuckles> ขา ขามันเถาะ อ้าว อันนี้สิล้มเดะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาหินรองอันตอนนั้นนี่ก่อน
นี่เด้
รองไป
เอาเทิงนับเทิงเหงานอนตาอยากหัว
เนาะ สิบ่ได้ไปชงกาแฟมากินติ
ใครได้บ่กินกาแฟ
คือได้เหรียญหลายแท้
บ่กินกาแฟ
แม่ยากแต่นำมาเฮ็ดคลิปหลาย
คุณญาญ่าหญิงผู้คุณญาญ่าหญิงว่าซั่นว่า อรุณสวัสดิ์คนสวย อรุณสวัสดิ์ค่ะสุขสันต์วันคริสต์มาส
อรุณสวัสดิ์เลยค่ะ
โอ้ Merry Christmas นะคะทุกคน Merry Christmas สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เดือน เป็นเดือนแห่งความประเสริฐ สาธุ
สาธุ อันเหรียญหลายแม่ อั่น มันนั่น ให้ลูกมาขายของให้มันขายอย่างเดียวแหม
โอ้แม่ป้านงบ่ แม่ป้า
แม่น
แม่ป้าดีขึ้นไป หนูว่าสิไปเล่นนำ มื้อนี้หนูก็บ่ได้ไป หมู่พี่สาพากันไปตลาดว่าซั้นว่า ที่แรกว่าสิออกไปเดะ
ชวนกันว่าสิออกไปพู้นล่ะ ว่าสิออกไปไลฟ์สดอยู่พู้นล่ะ ก็เลย อั่นว่า
สวัสดีเจ้าบ้านสวัสดีค่ะ
อั่นมื้อนั้นว่าสิบ่อยู่ติ
สวัสดีค่ะ หมู่พี่สาว่าสิพากันไปตลาด สาม สวัสดีทุกคนค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ Hello I from Thailand ค่ะ
ๆ ค่ะ ไอ้ แนม แนมออกไปข้างนอกเป็น อั่น ตาฟาง ๆ ค่ะทุกคน ทำไมวันนี้คนดูน้อยจัง อรุณสวัสดิ์
มื้อนี้คนไปเที่ยว
อรุณสวัสดิ์ลาว อ้าว คือว่าซั้น มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้คนไปเที่ยว มื้อนี้วันคริสต์มาส
ใช่ไหม
อืม
เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
เราก็มานั่งนับเหรียญเอาเงินอยู่บ้านนี่แหละ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากไปเที่ยวอยู่แต่ว่ามันก็ติดหม้องนับเหรียญนี่ล่ะ
บ่ได้
<laughs> นับเหรียญ นับเหรียญไว้ถ้าไปเที่ยวปีใหม่เด้อนี่ค่ะทุกคนค่ะ นับเหรียญไว้ถ้าไปเที่ยวปีใหม่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ คุณสกุลนะคะ ผมไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ
สบายดีจ้า สาวนารี สบายดีค่ะ สบายดีจ้า สบายดี สบายดีแต่ว่าอึดเงินจักหน่อย
ทางนี้ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสคือกันจ้า เจ๊ทำอะไร เจ๊นับเงินค่ะ เจ๊นับเหรียญบาท
<laughs>
เจ๊นับเหรียญบาทไว้แต่กินปีใหม่ นี่เห็นบ่นี่เหรียญบาทอีหลีอีหลอเด้นี่
อ้าว
<laughs> สวัสดีค่ะแม่หนูสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะคะ บ้านนี้มีสิบท่านนะคะ บ้านนี้มีร้อยท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
<chuckles> บ้านนี้มี สองพันสี่ร้อย นะคะทุกคน ขอบคุณมาก ๆ ค่ะขอบคุณ
โอ้โห
กำลังใจ มาก ๆ นะคะ
บ้านนี้คือคักคือแหน่แท
เออ มี สองพันสี่ร้อย
้ สองพันสี่ร้อยอุ้ย
เลย <chuckles>
เนาะ
ปลื้มปิติมากค่ะ ปลื้มปิติมากเลยค่ะทุกคน <chuckles> แต่อยากหัวแท้ มาชวนข้อยเว้าแหน่ ข้อยเหงา ข้อยอยากนอน
ข้อยอยากเว้า
<laughs> ข้อยอยากนอนตอนนี้
เฮาก็จักแม่นหยังเนาะ
<chuckles>
อยากนอนเฮาก็บ่รู้จักหลับจักนอนจักพักจักผ่อน
<chuckles> อยากนอนก็มาคุมเพิ่นพาเว้าพาอันนี้อยู่นี่ติ
อืม
อันนี้มันนำ นำอยู่ติ ผู้ใดเอามาซื้อนี่
เอามันก็สิมีอยู่นั่นล่ะ ห่าลางเที่ยแม่ลีตั้งใจตัวเนาะเอาใส่ห่อมาจั่งซี้แหมลี หัดมาจั่งซี้แหมลี โอ้ย กะโพดกะโพผู้เอามาก็จักแม่น
อืม
ด้าม เงินยี่สิบห้าตังเป็นเงินบาทนี่ก็จักแม่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีซุผู้ซุคน โอ๊ย คือเงียบเหงาแท้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เพิ่นบอกตัวว่าลูกเต้นครับว่าซั้น <laughs>
<laughs> มันจั่งสิบ่เหงาแม่นบ่ โอ๊ย มันก็เหงาง่วงเหงาหาวนอน
นี่นี่ตัวเห็นบ่นะดิ เบิ่งดูพี่น้องคะ
จักเงินเหรียญอิหยัง
สิเอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง ต่อไปถ้าใครแบบว่ามาซื้อของ
เจ้าต้องแกะ
หัดมาเป็นแบบนี้สิได้แกะเด้อค่ะ สิบ่หาเอา เบิ่งทุกคนขาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง จักเงินอีหยังนี่ละเบิ่งดู จักเงินอีหยังละเบิ่ง โอ้เอากระเป๋าสีชมพูกับขวดน้ำร้อนมา